ນີ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ປີ້ງຂຽດພີ່ນ້ອງ ເມນູມື້ນີ້. ຕໍ່ໄປແລ້ວ ລັດສາວຕໍ່ ຕິບໜຶ່ງພໍດີ. ແຊດ ແຊດ ລົດສຽງມັນ ສຽງມັນມັນ. ຄັບ ທັກທາຍສະບາຍດີຕອນຄ່ຳໆ ສະຫວັດດີ FC. ບັດນີ້ຊິໄດ້ອອກຫາການຫາເຍິງພີ່ນ້ອງ ກັບບັນຍາກາດມືດໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້. ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນໄຮ່ນອນນາມື້ນີ້ ເພາະວ່າພູຜາຕານ້ອຍເພິ່ນເຂົ້າບ້ານ ຂ້ອຍກໍເລີຍນອນເປັນໝູ່ອ້າຍ ຢ້ານເປັນຢ້ານ. ດຽວຊິໄປຫາການຫາເຍິງນະພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ກະຖ້າເບິ່ງຕອນອອກໄປຫາການຫາເຍິງພຸ້ນລະ. ຕອນນີ້ກະ 9 ໂມງກວ່າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າ 21 ໂມງກວ່າໆຫັ້ນລະ. ດຽວຊິໄປຫາການຫາເຍິງເບິ່ງກ່ອນ ເດືອນມືດ. ຈັບຂຽດຈະໜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປານ້ອຍກໍຕົວນີ້ ບໍ່ເອົາ ຕົວນີ້ນ້ອຍໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ຍ ຕົວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຈີລະ ດອງຄັບຜົມ ຢູ່ນີ້ເລີຍ. ຕົວໃຫຍ່ເນາະ. ປີ ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ໂອ້ ນີ້ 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 ຕົວໄວກໍໄດ້. ຮອດນີ້ເຮລະ ໄປເຊື່ອລະ ໄວອີ່ຫຼີ.
ນີ້ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຫຼຸດມືເຮົາປາເລີຍ. ນີ້ ບໍ່ພາດນະໂຕນີ້ ໂຕນີ້ຫຼຸດມືໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ປະໂຕ ເອເປຢູ່ໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ອີ ໂອ້ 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 ພຸ້ນ ເອີ ຍັງໜຶ່ງ ລຸດ. ຫຼຸດອີກແລ້ວ ໂອ້ ໂອ້ ຫຼຸດອີກແລ້ວ. ງົວຄວາຍກໍບໍ່ໄດ້ຜູກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບຜູກຍາວເລີຍນະ ຕາກາງເດີ່ນນີ້ນະ ມັນນອນ ມັນຂີ້ໃສ່ຫຍ້າພໍດີແຫຼະ ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ມັນປົ່ງກັນ ຫຍ້າກໍງາມໄປນະ. ຍາມນີ້ມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂດນາເດ້ ກໍຄ່ອຍຊິການນີ້ນະ ພໍໄດ້ປີ້ງປັ້ນເຂົ້າເຊົ້າມື້ອື່ນ. ອາກາດກໍຊິເຢັນໆ ຄືອັນບົດລົມໜາວນີ້. ໂອ້ ຊົນເມັດຕອງ.
โอ้ย น้อยแฮงนี่ บ่เอาตัวนี้นะ ตัวใหญ่อีกตัวนี้ มันตัวใหญ่เลย หั่น หั่น ได้ตัวใหญ่ หุ่น หาเลาะจับเขียดก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพุ้นละ พบพ้อกัน มื้อเช้า หาปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย ได้เขียดละ เดี๋ยวสิหาเลาะจับก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิขึ้นนอน มันดึกแล้วตอนนี้กะ ไอ้ตัวนี้กะ นี่ตัวนี้กะ ตัวนี้นะบ่ใหญ่บ่เอา ตัวนี้นะปล่อย นะ ส่ำนี้นะบ่เอา ตื่นเช้ามาหานึ่งข้าวก่อนบัดนี้ สินึ่งข้าวก่อนนะ ก่อนสิหาเฮ็ดอยู่กินกะ นึ่งข้าวแล้ว ปิ้งเขียดพี่น้อง เมนูมื้อนี้ เขาว่าก้านเมื่อคืนนี่เขียดก็ได้ คือว่าละเขียดมันบ่คือได้อัน ฝนตกได้ มีอยู่ มีน้อย แต่ฝนตกน่ะหลายเขียดนะ หมูเบี้ยไปลัดเสาละ ไปนึ่งข้าวท่า อุ้ย โอ้ยเท้าเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ย ตัว เหนียวปานนี้วะ อุ่นพอเย็นน้ำล้างเหนียวนี่ รอทาบิวมาปิ้งเกทาเอาเพิ่นได้เพิ่นนะ เพิ่นไปรัดเช้า บ่ค่อยปัดแต่เช้าพูนค่อยว่าบ่ได้ มันบ่คืออยู่ในป่าได้พี่น้องเอ้ย มันจะไปรัดเช้าไปเลย มันไม่แม่นอยู่ในป่าได้นี่อยู่ในหน้าได้ แต่ว่าอยู่ในป่าจะค่อยไปอยู่เนาะ มีลุ้นอยู่เนาะ อยู่ในหน้าจะไปรัดเช้า พอไปแล้วรัดเช้าตอนอยู่ในอยู่หน้านี่ ไปกันน้ำเหมาะเปะซื่อ เอ้ย หอนมือหอนมือ ติ๊บนึงพอดี เพื่อเลยกินสันได มาหาปีงเขียดสาวๆพี่น้อย กะบ่ได้เช้าตอนนี้ก็7 โมงปลายแล้วไม่ฮอด8 โมงแล้ว เขียดกะมันก็บ่คือยามฝนได้ ว่าง่ายๆก็บ่คือฝนตกลิ้น ฤดูมันแซ่บในฤดูนี้มันมันพี่น้อยเขียดหน้านะเดี๋ยวสิมาเถาะว่าได้น้อยได้หลายนะ สองคนการ บ่คือได้อันฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นนะผู้เดียวกันก็ได้หลาย เอ้า ไปเลยเฮ้ยเฮ้หมดเท่านี้นะโอ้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  พิงเข็นหน้าปันเสาพี่น้อง มันได้ยามนี้ได้หัน ได้ประมาณ2 ปี 2 คนการ มันก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยเห็นแน่ มันยามนี้แล้วมันเด้มันรักแล้วมันรักลีแล้ว แต่ฝนตกลิ้นนะเดือน9เดือน10มาหลายจากเดือนนะเยื่องมันอะไรก็มีแต่เขต แต่พอมันฮอดยามมันมั่นแล้วก็ หากินยากได้บัดนี้ ฮะ ฮะนกฮ้องเชียวๆอยู่
ฮะ
น่านี่นกฮ้องเชียวๆอยู่
ลูกเหรอ
เด้จับไม้ดิ
มันใกล้ๆเอียงเนี่ย
ทำไมใกล้ <laughs> ยันว่าหมอนี่ บ่ไปยิงลูกเองไปจันนี่ ให้มันไล่ไก่เพิ่นว่า มันแม่นแนวเพิ่นว่านกเองใช้ไล่ไก่อยู่หั่นนั่น
ก่อน
อ่า เออยันว่าเตียงได้น้องบ่
กี่ข้อแล้ว
ปันน้องชายเห็นว่าเตียงได้
อันนั้นถึงบ้านท่านจะเขาเกี่ยวบ่
พี่เขียด
เข้มบ้านได้
น้องเพิ่นคิดว่ามันคอยสิเนาะ
ยังมีเข้าบ้านเนี่ยจริงอ่ะ มีขึ้นป้าบ่
เออมาคล้อง เดี๋ยวเลยนะ
ไปนี่มาเตอร์ของพ่อ มันจะ ไม่ค่อยอะไร
ได้อยู่2 ปีปลายพี่น้องเอ้ย เขียดแก ก็ถือว่าได้แล้วจะมีนะการยามนี้นะ บ่คือยามฝนได้
ฮะ กด
อ้าวนกกดคือห้องยามนี้ปะ
เนาะเอาก็ห้องกดบ่
บ่ปกติมันห้องยามหน้าบ่
อุ้ย นี่หน้าเราเข้าถึงหน้าอยู่
บ่ยามนี้มันยามห้องกุดๆมันนั่นแล้ว ยามเกี่ยวข้าวแล้ว ซอเดี๋ยวมันกดห้องยามเป็นยาม ยามดำมาดำหน้าตอน ยามเดือน5เดือน6เดือน7พุ่น นี่ ไอ้2 ปีไงดิปีที่3ดิ โอ้ ว่าได้น้อยเด้อได้อยู่ได้
อันนี้ได้ชุดนึงเลย ทางแกงนะทางมันสิ
นี่พี่น้อง ได้3 ปีผู้นี่
ไม่ดีกิโลไม่เห็นไปกินกาแฟปากมันดีกิโล
นี่ โอ้ ไปปิ้งได้ปะนี่ได้3 ปี นี่ มาปิ้งเขียดพี่น้อง ปิ้งเขียดปั้นข้าวเช้า นี่ นี่ ได้3 ปีพุ่นเด้อ มันแล้วได้พี่น้อง แซดแซดรสเสียงมันเสียงมัน โอ้พี่น้องคักเลยหอมๆเลย ว่าแล้วไฟมันบ่มีลมพัด จะเบิ่งกว่าเสียงมันนะฟังเสียงมัน ปลาตัวมันลีพี่น้องหอมมาลี ก็กับบรรยากาศ ลมพัดเย็นๆ บนลมหนาวพี่น้องเอ้ยนอนมื้อแรกก็สิเย็นๆได้ น้ำหมอกก็ตกแห้งๆ ไปเบิ่งงูกันพี่น้องเอ้ยอู้เริ่มตาเด้ ปิ้งเขียดกะไปให้อายเผาว่า งูเข้าไปหึงแล้วยำบนหูนะอู้เริ่มตาแดดออกแบบนี้นะ ไปเบิ่งงูเดี๋ยวมาเบิ่ง สำหรับปิ้งเขียดชุกแล้วกะปั้นข้าวเช้านะพี่น้องนะ ไปหารอบมึงโง่ก่อน ยังอยู่ฝ่านี้บ่ว่างูลังมาฝ่านี้หมดแล้วนะ คอยกะแบบ เฮ็ดกินแน่นะ2 4 6 8 9 ตัวครบ10สิฝ่านั้น ครบบ่ยังตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย11ได้ ไปเถอะ ยังหน้าดำ บ่นี่ตัวนี้ตัวกิลักหมูนี่
แล้วใกล้เป็นรักยิ่งใกล้ไปชิงมัน คนเป็นตัวยิน
<laughs> ลักไก่ละ
มีมา
หมออ้ายว่าสิไปหาลักไก่แล้วบ้ามาต้ม <laughs> เฮ้ยมาปิ้งคิดชุกแล้วนะสิมา
เนี่ยเพิ่งมีมา
พอไปคิดจี้จำเจียวได้มันนี่นะ ว่าจะหาบอกเพิ่นไปหามาโทเพิ่นมีจักป่ามาโทโอ้ยบ่ได้กินแล้วมันนี่นะ
อีเดือนหน้าก็ห้อย ปอกแปกปอกแปกแล้วคิดมะนาว
เดี๋ยว12ก็ห้องแล้วนี่ เริ่มห้องแล้วเริ่มเตะปะแล้ว
น้อง 2 เดือน 1พุ่น
บ่ได้มันเริ่มเตะได้เดี๋ยว12ได้เริ่มเตะได้
แต่ก็ยังห้างมันมีเราไปเลย
เอ๊ะ
อุ้ยคุณเอาขึ้นไป เฮ็ดทำมัน ยังนั่งไปหาฟ้าเลยนี่ยังยาวกว่านี้สองเท่า
ไฟหมดมาละ
ใครได้จะแปดนาน ได้ละเงินก็สองคนเลยนะจะกลังมาซื้อเบี้ยก็เอาโคตรมันอันนี้ของถือ
<laughs> ของพี่มีในโลกหมอนี่บ้า ว่าโดนมีเท่านึงพี่เอาเลย
ถือฟ้าแต่ก็มือดีทั้งก็มือบ้านจะมืด ก็บุท้องฮอด
อยู่ได้สิเอาของพี่เนาะ
ทำมือแต่บ้าน
ถือหนึ่งแถมหนึ่งครบถ้วนแล้วก็ว่าแล้ว
นับมือเฮ็ดเลย30 โลไปเข้าเลิกกินละเลิกกินละโย ไม่พ่อตำโปงละ เขาคนเคยกินเขาแรงก็มีนะ มีเฮ็ดมีได้ขายมีมัดมีได้เมื่อก็ไอ้ผู้มันก็กินชิวเขาว่า นับไปนับเงินมานี่ เงินก็ไปใจไม่แต่ขายละ ขายเล็กๆขายเล็กไม่ได้แต่3 โล
แก้หมดบ่3 ปีนี่
โยกตุ้งเขาแล้วเว้ย
แกแกนยังน่ากระจงไว้เขาปีนึงปีนี้เอา
จงเขาส่งปีเขากินปิ้งเนี่ย
หัก กินปีเดียวอิ่มบ่ขันอิ่มก็เอาปีเดียวขันบีอิ่มก็เอาสองเลย อ้าวตัวนี้มันน้อยได้ล่ะ นั่นละ เอาตัวน้อยนำตัวใหญ่นำเอา เน็ตออนแน่ละเดี๋ยวเจ้าหน้าที่หาจักต่ออีกพี่น้องเอ้ย แก้วกับใส่ข้าวคกเลยได้
จักมัดเหลือเข้ามาได้
อันนี้ว่าเรื่องขายสินค้า เพิ่นว่าต้องใช้โหเพิ่นว่า
อะไรนะ โอ้โห ของ
<laughs> ใช้โหก็คือ ขายถุงหนึ่ง50 บาท เดี๋ยว ไปขายแล้วเขาไปซื้อเพิ่นเนาะ แล้วออกกลางทุงกับคว้าถุง50 บาทนะไปแบ่งกว่านี้ แบ่งที่จริงถุง50 บาทนะเฮ็ดถุง20 บาท วันนี้ สี่ถุง50 บาทก็ขายไม่มันก็ได้กำไรอยู่ดี10 บาทบ้า <laughs> ใส่โหเว้ยนี่ <laughs> บ่ธรรมดา
ไม่ได้ ไม่ได้ คนนึงกับแพงคนนึงกับแพงอยู่นั่นนะเดี๋ยว
โอ้ บ่สายสูตรนี่เว้ย เอากินข้าวกับยาลาพี่น้องเอ้ย สิไปเลาะเบิ่งน้ำบัดนี้ เพราะว่า ค่อยอัดแล้วน้ำนะแต่ว่ามันมาลายแล้วน่าจะเข้าเป่งมาทั้งถึงหรือว่ามันล้นมา เดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งก่อนเอาอันนั้นไปอัดเลยได้ อ่ะคลิปนี้ก็จะได้ จบคลิปเพียงแค่นี้เลยไปละพี่น้อง คลิปหน้า ว่าวิดีโอหน้าพบกันใหม่